สวัสดีผู้ชมชาว RUST ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาลงเซิร์ฟคูณสองกันอีกเช่นเคย ถ้าทุกคนพร้อมจะรับชมแล้ว เราไปเริ่มกันเลย พอเริ่มต้นเราก็ฟาร์มหาของกันที่ป่าเขียวก่อนเลยนะครับผมเพื่อจะหาของไปขึ้นบ้านหลักแล้วก็ทำปืนให้ไวที่สุด แต่ที่เรามีปืนไวด้วยก็เพราะว่าบูปินมันไม่ได้รีครับผมมันรีแค่ map เราจึงทำปืนได้ไวนั่นเอง
โอบนะอย่าบาหน้าเข้าไป
ตายหนึ่ง
ตายหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งนะพี่ดูดี
ใช่ใช่อีกตัว
เล่นได้ป่ะเดี๋ยวรู้เล่นได้ป่ะเดี๋ยวรู้ให้
ไอตัวชุด bandit อะเป็นตัว
พี่มาร์คพี่มาร์คหลังหลังหลังเสาไฟฟ้า
โอเค
วิ่งหนีวิ่งหนีไกลวิ่งหนีไกลเลย
ไปแล้วนี่ไปแล้วนี่
ใช่ไกลเลย
ศพอยู่ไหนครับบู
ศพอยู่หน้าเสาไฟฟ้าตัวหนึ่ง
โอเคเห็นละ
เฮ้ยมันโดดลงมาจากเขาสองสามตัวเลยนะตัวเปล่าวะนะบ้านแล้วบนเขามันมันมันโดดมาเนี่ย
ตรงนี้
เบิร์ดนี่บ้า
เฮ้ยไปช่วยเพื่อนดิมาอยู่อะไรเสาไฟฟ้าไปช่วยเพื่อน
อยู่นี่ตายตายตายข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าอีกตัว
ฮัลโหลช่วยเพื่อนฮัลโหล
ตรงกำแพงตรงกำแพงตรงกำแพงกำแพงหน้า
ผมวอเตอร์ผมวอเตอร์
ผมอยู่ผม
กำแพงหน้าขวาชาบู
กำแพงไหน
เก็บเก็บปืนก่อนเก็บปืนเล่นได้นะทรายอยู่ตรงข้างกำแพงไอชาบูอะหัวหมา
ฮัลโหลปอกเข้ามาแล้ว
นาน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 เอาเอาเอาชุดไปเอาชุดไปเอาชุดไป
ตายไหมตายไหม
เอาหัวไม่ตายไม่ตายมีสองตัวมีสองตัว
มีสองตัวมีตรงไหน
ใครยิงวะ
บนบนบ้าน
บนเขาบนเขา
บนเขาด้วยระวัง
บนเขาซาเหรอ
เออบนบ้านมันเล่นลูก
โอ้เข้าหัวกูเฉย
ตายไหมตายไหม
วิ่งหนียาวพี่
มันขึ้นข้างบนมันขึ้นข้างบนมันขึ้นข้างบนไม่ได้หนีเฮียอย่าวิ่งชาร์จแบบนั้นนี่
อุ้ย
ต้องมีมุมต้องมีมุมต้องเล่นมุมอย่าไปตรงตรงอย่าไปตรงตรงตายตายไอ้มีไฟตาย
โทษพี่โทษโทษโทษ
ไปเก็บไปเก็บไปเก็บ
ไปเล่นไปเล่นไปเล่นเขามีปืนไปเล่นเลยทุบให้
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ตายตายตาย
สวยสวยหมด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 
หลังมาหรือเปล่า
หลัง
หลังมาหลังมาหลังมา
หลังมาหลังมาหลังเข้าหลังเข้า
ไอเบิร์ดเบิร์ดเก็บปืนไปเล่นก่อนเก็บปืนไปเล่นก่อน
ตาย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 
สวยสวยสวย
ไปปั๊มยา
เหลือหน้าไหมเหลือหน้าไหมเหลือหน้าไหม
หน้าไหม
เราอยู่กลางวงล้อมเลยเนี่ยเราต้องขึ้นบนพี่
เราเราต้อง
ตาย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 เก็บได้นะตายอยู่บนเนิน
มันมีคนโดดขึ้นแล้วนึง
คำสันเจ็บคำสันล่างล่างเดินล่างเดิน
ซาบนมาซาบนมา
คำสันคำสันเจ็บอุ้ยไอ้เหี้ยโดนรีวบ
แล้วช็อตนี้พวกผมก็เดินไปยิงหน้าบ้านเขานะครับผมแต่ว่าก็โดนตี้ข้างบนเขาลงมายิงซ้ำอีกทีหนึ่งพวกผมก็เลยตายกันผมก็เลยตัดสินใจว่าไปขึ้นบ้านหลักกันดีกว่า
หันไปยิงให้มันเจ็บพอนะแล้วก็วิ่งเลย
เฮ้ยสองตัวสามตัวสี่ตัวหลังบ้านเก็บศพอยู่นะลุมลุมทอมแมงวันเลยเฮียเห็นปะ
โดนไป
เจ็บหนักมากอะเจ็บหนักมากทุกตัวเลย
โดนโดน
เอาเหล็กมาต้นเดี๋ยวพี่ไปนี่อัพเลย
สี่ตัวว่ะ
เอาวิ่งตามฝากเก็บของหน่อยดิฝากเก็บของหน่อยที่พื้นโยนทิ้งแล้ว เราเข้าบ้านหน่อย
ไม่มีแล้ว
ผมเก็บของ
วิ่งหนีปะ
หนี
วิ่งหนี
หนี
เขาบอกบนวิ่งอยู่นะ
กำแพง
ตัวเม็ดหนึ่งตัวเม็ดหนึ่ง
เฮ้ยวิ่งดันกลับมาว่ะวิ่งดันกลับมาตรงกำแพง
สองนัดสองนัดไอ้เสื้อแดงสองนัด
กำแพงโลจัดเลยสองเม็ดอะ
เดินเม็ดนึง
ใครตายไหนบอกนะ
กำแพงล้มยัง
ยังยังยัง
ตายตายกำแพงตาย
หนึ่งกำแพงตายหนึ่งมีสองนะเหลือตัว
เหลือเสื้อแดงตัว
ตายอีกตายอีกหมดหมดหมดสองตัวเพื่อนมันหนีไปหมดเลย
เขาร้อยยี่สิบตัวหนึ่งน่ะแม่งมองอยู่
รูดรูดรูด
ได้ซาสองบอกแล้วไปยังมันไปยัง
พอพอกลับบ้านพอบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
สี่สี่หรอ
ไม่น่าใช่
อยู่ในบ้านอ่ะแหเปิดประตูมาหน้าบ้านวิ่งเลยหน้าเนี่ยหน้าเปิด
ตัวบ้องตายหนึ่งตัวบ้องตายหนึ่ง
ไปไม่ได้ประตูเนี้ยเนี่ยเนี่ยนู่นนู่นนู่น
ตายตายตายอีกหนึ่ง
มันกำลังวิ่งไม่วิ่งลง
ตาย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 
แป๊บนึงสองตัวนะ
กำลังออกไปกำลังออกเดินไม่ได้
โอ้พี่
ไอเคไม่ตายเนี่ย
ตายตายอีกตายอีก
ไอเคเจ็บหนักไอเคเจ็บหนัก
เหรอ
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ชื่อเต็มปะชื่อเต็มตายไหม
ใช่ใช่ใช่ตาย
ชื่อเต็มตายไอเคตายไอเคตาย
เจ็บเจ็บเจ็บลายหินลายหินลายหิน
แล้วจังหวะนี้นะครับพวกเราก็ได้ตัดสินใจกันว่าจะไปฟาร์มรถไฟ แต่ว่าอยู่ดีๆก็มี เอ เค วิ่งมาเต็มรถไฟเลยครับผม พวกเราก็ได้เสียสมาชิกไปจำนวนมาก ผมจึงรีบวิ่งไปเติมเพื่อนข้างล่างเลยครับ
เอาไปศูนย์
ข้างบนก็ไฟพี่ข้างบนก็ไฟ
เฮียอะไรเต็มไปหมด
ลงลงด่วนด่วนด่วนไอเคตายลงด่วน
ลงไปดิลงไปเลย
ลงแล้วลงแล้ว
ลงไปก่อนลงไปก่อนลงไปเลย
มาแล้ว
ช่างหัวแม่ง
ไปทางไหน
ไปก่อนลงไปก่อน
ไปไปไป เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูยิงปืนแม่งมีเดี๋ยว
มามาขับรถไฟหนีนะพี่ ออกไปหน่อยดิตัวเปล่าออกไปหน่อย
เดี๋ยวเดินให้ไปพี่
ตาย
สวย โอ้ยมีอีกมีอีก
หลัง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 ฝั่งขวาฝั่งขวาฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายซ้ายออกประตูแล้วซ้ายเลย
โอ้โห
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ตาย
เออ
ตายตาย
เป็นไง
ตายหมดตายหมด
เจอบ้องไฮแม่ กระจอกอุ้ยโทษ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  โอ้ ปืนเต็มเลย
รวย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 
ลงมาเก็บมาดิคนที่บ้านอ่ะ เก็บไม่หมด
กำลังไปกำลังไปกำลัง เกิดบ้าน
โอ้ยา
พี่มาเลย
รวยมากไอ้เหี้ย
นี่เธอมันโง่อยู่วะเฮ้ย
ดึงจัดเลย
เจอมันโง่
แล้วยิงกูทำเฮียอะไรก่อนเนี่ยกูไม่เกี่ยวกับมึงเลยสัตว์กูขุดแร่อยู่
ดูดูโต๊ะคอมคนหนึ่งได้ปะมันจะได้รู้ว่ามันลงมาไหม
นี่มันชิดแล้วอ่ะชิดชิดกำแพงแล้ว
อยู่ข้างบนใช่ไหม พูดถึง
ใช่ใช่ใช่มันอยู่หน้าปล่องเลย
ตอนนี้เหรอกี่ตัว
มันมีใกล้ตรงหลังตรงทางลงรถไฟอยู่หนึ่งตัว
ดูอยู่ไม่เห็นอ่ะแค่อยู่ใกล้ๆอ่ะแต่ว่ายังไม่ได้อยู่ตรงกล่อง
นี่มันยิงมาจากไหนวะ
เดินไปได้เดินเดินเดินไปได้พี่
อ๋อเห็นแล้วมันชิดมันชิดอยู่มันชิดอยู่มันชิดอยู่อยู่ตรงหินใหญ่อะหินใหญ่ข้างๆปล่องอะ
ไม่มีคนอยู่
ตายหนึ่ง
ผมรับขึ้นผมรับ
โอ้โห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 เหี้ย
เห็นละ
ขึ้นไปโดดขึ้นไปโดดขึ้นไปอย่าไต่โดดขึ้นไปโดดโดดไป
ล้ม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 ตัวนึง
เหลืออีกเหลืออีกเหลืออีกมีอีก
โดดไปโดดไปกระโดดกระโดดแงหน้ากระโดดอ่ะ ใครวะเนี่ย
ตายหนึ่ง
มีเดี๋ยวหนึ่งนะเดินหน้าเรา
เก็บเก็บศพหรือเปล่าเก็บศพเก็บศพให้
วิ่งวิ่งเก็บหน่อยวิ่งดันหน่อยวิ่งดันหน่อย
ใช่ใช่ดันดันดันแล้วดันแล้วอยู่หน้าเราตัวหนึ่ง
ของเยอะของเยอะกลับบ้านก่อน
กลับเลยกลับเลย
สุดท้ายอยู่ไหนวะไม่เห็นนะ
เนี่ยล่าสุดอยู่หน้าผมหายไปแล้ววะ
ล้มล้มตายตายแล้วตายแล้วตาย
นี่นี่อยู่นี่โอ้ยเฮียเอ้ย
อยู่ใต้ต้นไม้ใต้ต้นไม้
เงียบเลย
ไหวแล้ววะนก
หน้ากูหน้ากู
มันโดนทันกันแทบแทบมันเจาะแล้วดิ
อันนี้มานี่มานี่ตะวันนี้ตะวันมุมนี้มุมนี้ยิงชัวร์สุด ยืนอยู่ในบ้านเว้ยรอเลย
โอ้ย
ขอปืนคืนขอปืนคืน
ดุดันแบบไม่เก่ง
บนบนบนในดาดฟ้าตัวเดียว บนรูปตัวเดียว รูปภูมิตัวเดียว
มันเห็นเหมือนกันนะ
ตาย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 หนึ่งตายหนึ่ง
โอ้ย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 
ไปในบ้านละ
ขึ้นหลังคาได้มันก็ต้องมีบันไดดิ
โนเนียตัวเสียแล้วไอ้เหี้ย
ปามาดิ
อ้อมขวานะ
คุณอาจจะมีสิทธิ์ได้ของ
กูว่าว้าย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 
โอ้ย
กูล้มกูล้ม
เยอะเหรอ
สามสามตัวได้
ดึงหน่อยพี่ดึงหน่อยดึงหน่อย
มาเล่นฝั่งนี้ได้นะวิ่งออกมาซ้ายหน่อย เล่นฝั่งผมได้ เล่นฝั่งผมอ้อมได้เลยเจอชุดเต็ม วิ่งมาตรงผมวิ่งมาตรงผมวิ่งมาตรงผม
ตาย
เขียว
โอเคแตก
ไปออกไป
ออกซ้ายตัวนึงออกซ้ายตัวนึงออกซ้ายตัวนึง
ระวังซ้ายนะหลังนะเราเจอขวานั่นแหละนั่นแหละเล็งไว้
ไม่เห็น
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เห็นละ ตายอีก
มียาปะ
ไปไปหน่อยไปหน่อย
บนหลังคา
เติมเพื่อนหน่อยไปอยู่บ้าน
ไปหน่อยไปหน่อย
ไปเต็มตาย
ตายตายตาย
ไอ้เหี้ยเอ้ยข้างล่างบ้านตัวสุดท้าย
เจอเจอเจอหลังข้างข้างบิวข้างบิวข้างบิว
เก็บ เอ เค พี่เลย
ไปหน่อย
มีล้มลงมันขันมีเพื่อนมัน
เอาให้มัน
ยาก็มีเหี้ย
มันนั่งมันอยู่ข้างหลังอ่ะดาบไอ้เหี้ยสองตัวกูมีปืนอ่ะมีปืนไหม ไม่มี
เอเคตรงศพนี่ไงไปไหนละ
มันเก็บไปแล้วอยู่หลังโล่นะ
นี่ไงนี่ไง เอ้าเอเคกูมันมาแล้วดำแล้ว
หรือกูต้องเอาปืนมาเอง เอาหน่อยจอมข้างบนหัวเลยเนี่ย
คนเราก็เยอะนี่หว่าทำไมไปไหนหมดวะ
ดันไม่พร้อมกันอ่ะ
ไปเมื่อกี้เราไปสี่ท่าสี่คนเอง
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้อ้อมหลังแล้วไอ้เหี้ยรีเฟกเอเคไม่ดีจัดเลยเห็นละไอ้เหี้ย
ไอ้ตัวเล่นเอเคเล่นเล่นเล่นดีนะ
โคตรไวเลยมันมันมันพังโล่ทันเมื่อกี้
เหี้ยโคตรเซ็ง
มันน่าจะเป็น เมน ยู เอ เค กูท้ากับเมน ยู เค เอ็น เนี่ย ไม่ไหววะ
บ้านมันอยู่ตรงไหน
อ่า
โอ้ไอ้เหี้ยบนบ้านยิงไอ้สัตว์เอ้ย
ตายอีก
มีหลังนะมีหลังนะ
ตาย
หน่อยยาไปเหี้ย
ไอ้ลนลนลนสวย
เอาหมดเอาให้หมดเอาให้หมด
ตายแล้วจังนะ กูไม่เห็นยิงโดนสักตัว เออยิงไม่โดนสักตัวตายเดียว
กูพูดสร้างกำลังใจไอ้เหี้ย
มันหล่นมันหล่นข้างในบ้านอ่ะไอตัวที่ตัวสุดท้ายที่ตายเนี่ย
มีบ้องด้วย
บ้านเรามีอะไรไม่ทัน
เก็บเลยได้บ้องก็เก็บเลยเก็บวิ่งกลับบ้านแค่นั้นแหละ
กูอยากดูไอ้เหี้ยยิงไม่โดนตายทุกตัว
เป็นไง
มีใครมียาป่ะโรเจอร์
ข้างหน้ามีนะข้างหน้ามีตัวมียาแค่หลอดสองหลอด
ขอหลอด
บองจริงนะเอาบองจริงกลับบ้านเปล่า
เอาบ้างจริงกลับบ้านไปเลยถ้าได้อะวิ่งกลับไปเลยไม่ต้องสนใจเฮียอะไรหรอก
อยู่ที่โรเจอร์นี่ไง
มานี่มานี่มานี่
สอง
เฮ้ยหลัง
เข้าหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
กูไม่กลับ
มานี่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 
ใคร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 ไม่แก้ใครไม่แก้ไม่มีเสื้อเอาตัวผมไปเลยก็ได้
ที่ไหนวะ
อยากได้ปืนเอาที่ผมได้นะถ้าไม่มีปืน
ตาย
ตายตายพี่ตายตายตายโซโล่โซโล่
ดันไปเก็บได้นะมีโล่ไหม
มาแล้วมาแล้ว
ตาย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 
อี เอส พี
มามันดันขึ้นมาข้างบนมาเฮ้ยซ้ายมา
กูอยากไปเก็บว่ะก่อนมึงเอาของกูไปได้ไหม
มีศูนย์
ใครวะจีโต๊ดเอาของ
ไปซ้ายตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่งฮัลโหลฮัลโหลฟังฟังซ้าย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 
พี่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 โตมาง่ายกว่า
อะไรนะ
ซ้ายมีซ้ายมีซ้ายมี
พี่ยัดโตตัวนี้ง่ายกว่า
ผมเดินให้ปะล่ะตัวเดียวมั้ง
อุ้ยโอ้โห
เฮ้ยเจ็ดล้อ
เอาไปเลย
ยังไม่ทันจะได้เล่น
เจ็บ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 ข้างล่างสุดล่างสุด
ระวังนะล่างล่างเข่านะล่างเข่านะ
โดดลงไปละ
เจ็บ
ตายตายตาย
ถอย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 
เก็บไปเก็บไปเก็บ
ถอยได้นะถอยได้ถอยถอยได้ถอยถอยได้ถอยพี่เราได้ของมานี่
ถอยเลยถอยเลยกูเก็บของอยู่
รู้รู้ไหมเนี่ย
โต๊ะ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 
กลับกลับกลับ
โต๊ะโต๊ะเอาดิเอาไปเก็บดิ
เอาของของของ
เรียกปืนเพื่อนตก
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยเดี๋ยวพี่ไปดูบ้านต่อ
หลังมาหลังมา
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้วถอยเลยถอยเลยถอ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 ย
เช็คบ้านต่อ
อ๋อเหี้ยแล้วกูใส่ชุดเต็มอยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวบัง
นี่ถ้าไม่บอกว่าตายนี่ไม่ฮึกเหิมแล้วนะเดี๋ยวห่อเหี่ยว
มันตายในบ้านนะ
สรุปไม่ตาย
ตาย
สรุปไม่ตายแล้วไม่โดนสักนัดเหี้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องสร้างขวัญและกำลังใจเดี๋ยวห่อเหี่ยว
ทางซ้าย
เออใช่ตรงนิ้วอะ
ตัวใครเนี่ยไม้เต็มตัวเลย
อีกนัดนึงอีกนัดเดียวนัดเดียว
ไม่เจ็บไม่โดนสักนัดเลย
ตรงนั้นอ่ะ
ไม่ตายนะไม่ตายนะไม่ตายนะ
ไม่ตาย
หน้าเดียวหน้าเดียว
บ้านยิง
หลังเห็นหลังเห็น
ในบ้านยิงมาหน่อยในบ้านยิงมาหน่อย
ตาย
ตาย
ไอ้สัตว์
ใช่ไหม
เคลียร์ตัวบิ้ว
ไม้ไม้ไม้เอาเข้าไปในตู้เลย
เจอเบิ้ลหัวแม่งเลยเหี้ย
มาแล้วไอ้เคียแล้วศพกูแม่งนอนเลยของกูอย่างเยอะเลยปืนอยู่ไหนวะปืนตกอ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงดูรอบๆเลย
ไปแล้วหรือเปล่ามันแบบ
มันมีคนหรือเปล่า
แต่มันเงียบไปแล้วนะตอนผมโดดลงไปอะ
แล้วเราก็มาถึงช่วงการ raid บ้านนะครับที่เรา raid บ้านในครั้งนี้คือเราต้องการ logate นะครับผมเพราะว่าที่บ้านเราไม่มี logate เลย
บอกด้วยว่า
มันโดน fake news แน่เลยสรุปมันโดน raid แล้วไอ้ที่ไอ้ที่เปิดเมื่อกี้คือไม่ใช่เจ้าของบ้าน
เหยียบไหนวะ
นี่หินหินเนี่ยของโครงหินเนี่ยโอ้โหมาร์คเอ้ย
นี่ไงพี่
ปีนบ้านจริงปะเนี่ยเป็นนักปีนบ้านจริงปะเนี่ย
โอ้โหมึงอะเป็นจริงเปล่าโดดตกเนี่ยโดดตกไม่หยุดเลย
ไปเรื่อย
ศพใครเนี่ย
ตัวผมเองอะ
เฮ้ยเอมี double ด้วย
double คูนี่แหละกระสุนไม่มี
สรุปโยนของไอ้เหี้ยขี้แตก
ปั๊บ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 นะ สิ่งเหี้ยเงินกันทิ้งกันทางไหนวะ
โคดีกัตโป
ฝั่งไหนดีอะแค่นั้นเองพี่กระดาษฝั่งเนี้ยกระดาษฝั่งนี้
เที่ยอะไรวะ
อยู่อยู่บ้าน
อยู่ดักเลยทางทางออกมีทางเดียวแล้วก็ทางขึ้น
กระบอกกระบอกกระบอกรูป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 
แต่รู้ว่าพี่
เออ
อีกสองลูกทีมโอ้ยเอ้ากูโดน เอ เค ยิงไอ้เหี้ยถึงบิวแล้วดึงหน่อย
ท้ายหนึ่ง
ไอ้ห่าละเฮ้ยมันโดดออกมาเฮ้ย
โอ้ยข้างๆไอ้เหี้ย
What the fuck ในบ้านไม่มีใครเรนมันได้บ้องโอเค
ได้บ้องนะ
ไม่ต้องไม่เอาวางไม่ได้วางไม่ได้
ไม่ได้วางไม่ได้วางไม่ได้
มันบิวเชื่อมเหรอใช่ปะ
ใช่ใช่
เออมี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 เนี่ยอะไรนะกันเทากันเทาสามพัน
พี่กรณ์ได้ยาที่ศพมันป่ะพี่
หืม
ได้ยาที่ศพมันไหม
มีเด้
เหล็กบานเลย
จะไปไหนเนี่ย
อ๋อใช้ไปแล้วเด้เอานี่จานเนี้ย
เก็บปืนหมดแล้วเต็มตัวแล้ววะชั้นสองมันจะมีอะไรปะวะ
เฮ้ยล็อกเก็ตอะอยู่กับใครปะเอาไว้รวมเลยเดี๋ยว
ไม่ไม่อยู่ผมผมโยนไปให้เราเอเอเคอยู่ผมสามกระบอก
แล้วก็แล้วก็มันก็มีบ้องนะ
ขอเอเคบอกหนึ่งดิ
น่ามามามา
มันมีบ้องนะ
ไม่เตียงทุบเตียงมาแล้วเหรอ
อ่าพี่โยนให้เรา
มันมีแค่สองมันมีสองเตียงอ่ะแต่ชั้นชั้นบนไม่ได้วะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวคุมข้างนอกอยู่
เอาเอากระสุนไปไหมพี่อ่านะผมโยนกระสุนให้แล้ว
มีเรามีเรา
นี่นี่เอาเอาไปมันแถวนึงพี่ผมได้มาแถวนึง
ใช่ปะ
ใช่ใช่แล้วผมผมโยนไปให้เพื่อนอีกแล้วก็ยิงกลับเข้าตัวอีก
โอ้หินเพียบเลย
ของของเยอะฟูเลยอ่ะ
ปักคนเยอะ
ยังไงเห็นไหมล่ะพี่
โอ้โลเกตสี่สแต็ก
ไอ้เหี้ย
ย่า
นี่ไง
ผมไงบ้านอันเดอร์พี่ไม่ใช่บ้านฮาร์เบอร์
อย่ามาจ้างหอมหวาน
เดี๋ยวผมไปเก็บด้วยไอ้เหี้ยเอา
ทางรวย
ผมทิ้งแท้งไปเลยแท้งไรประโยชน์ละ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราเจอเราเจอกูไปแล้วเลย
จะไปยืนนิ่งเลย
เดี๋ยวเราเจอกูวิ่งไปเดินวะ
game ไว
ดูเลยดูโรเจอร์กูจะถึงบ้านเขาแล้วเนี่ย
มันจะมีจริงหรือวะพี่ของ
เยอะบ้านไม่มีก็ฟาร์มใหม่
ตอนปืนมาปีนเราตลอด
หลังนี้ใครรับผิดชอบนี่หลังเนี้ย
พี่โต๊ด
ต้องจ่อสองกระทัว
มึงจะเจาะสี่ยังไงบล็อกกันระเบิดไอ้คิมเอ่ยก็ได้ไอ้เจนี่เอ่ยแล้ว
เอ๊ะ
ยิงอีกลูกนึง
ไม่มีผมบอกไงมาจีโต๊ดนุ่น
เมื่อเมื่อกี้เราได้ยิงบ้องยัง
ยิงแล้ว
โคไปนะโคไปนะเดี๋ยวเล่นเองเดี๋ยวเล่นเอง
ยิงอะไรกัน
ประตูบานประตูบานพี่ประตูประตูประตู
นี่ไงพี่เอาเลยนี่มาละไปรูปบ้องไฮไปรูปบ้องไฮไปรูปบ้อง
โอ้ย
นี่ไงเหี้ยเห็นของเลยปะน่ะเห็นไหม
โอ้ย
ไอ้เหี้ยข้างในน่ะ
อย่าอย่า
โอ้ย
รถยิงประตู
อีกอีกอีกประตูอีกประตูอีกรถน่าจะช็อกกระแทบปะ
ยิงยิงโดน
ยิงไปก่อนยิงไปก่อนครบยัง
ครบหน่อยครับครบหน่อยครบหน่อย
เรียบร้อยโดนคนแตกเหี้ยกำลังแถบนี้ไหมเนี่ย
เฮ้ยอย่ามาเข้าข้างในดิเอาไว้เอาไว้ไปดู
ปันนี้
มีปะ
เฮ้ยมีประตูอีกบานนึงประตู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 หลบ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 
เอาว่า
ยิง
ไปที่รถ
โอ้ย
ประตูอีกเหรอ
นี่นี่ในห้องของมันห้องบิวถอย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 
โต๊ะโต๊ะแบ่งลูกบ้องหน่อยปะ
ยิงหน่อยชิโต๊ะ
ไม่ต้อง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 ยิงเลย
เกือบแตกไอ้เหี้ยแตกแล้ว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 อ่าอะไรอ่ะนี่บิวมัน
ขวา
สองไม่
นี่เหล็ก
ขึ้น
นี่ซัลเฟอร์วู้วู้
โอ้โห
ไหนวะพี่
โอ้โหเว้ยเอ้ยเว้ย
ประตูอีกฝั่งฝั่งนู้นพี่ตรงกลาง
ถ้าถ้าอย่างนั้นก็ต่อนั้นน่ะ
ฝั่งผา
คิม
ผมว่าบิวอยู่ตรงเนี้ยใช่เพราะว่าบิวอยู่ตรงเนี้ย
คิมเดี๋ยวกูจะบอก
เนี่ยนะ
เอาสูตรกูไปใช้
ใช่เพราะว่าบิวอยู่ตรงเนี้ย
อะไรนะ
เอาเอานั้นไปใช้
เฮ้ยใครเลดอ่ะ
เราเราเรา
อะไรไปใช้
เอานี่เอากังหันนี่มึงต่อกังหันนะต่อกังหันแล้วมึงเปิดแอร์
ตลกเหรอ
นี่ไงบิว
เนี่ย
มีประตูอยู่ตรงนี้นะพี่
จะมีเหี้ยแล้วบ้างเนี่ยไอ้สัสดูดิ
อันนี้โดนกดหนักอยู่
เฮ้ยอีโอ้ยซัลเฟอร์สองเกือบสองแถวอะ
โอ้ย
ซัลเฟอร์แถวครึ่ง
ของบันนั้นอีกประมาณสามลัง
โอ้นั้นนิดหน่อย
ของมันนั้นเยอะนะเฮ้ยมีซาเนี่ยสองกระบอก
โอ้มีแร่
ยังไงเห็นไหมสีโต๊ะ
จังเลย
เห็นไหมเห็นไหมดีกว่าบ้านนู้นเยอะ
พี่มาประตูไม้
โอ้มันดีกว่าตอนไหนวะไอ้ฟันโดนแม่งเยอะกว่าอีก
เฮ้ยใครปาอะไรอะ
ผมเอง
เฮ้ย
ตกใจหมดมันจะตายหมู่
ข้างบนปลาข้างบน
ขอโต๊ะไหม
โอ้ยระเบิดปลอมเหี้ยไม่แตกหรอ
ใครเลยตา
โอ้โหโล่งเพื่ออะไรวะข้างบนก็เห็น
นั่นน่ะสิ
เพื่ออะไรวะ
เพื่ออะไรวะ
เพื่ออะไร
แปะทำไม
เออเราเพื่ออะไรวะ
แปะทำไม
เฮ้ยในบ้านสองคูณสองจริงเอาต่อเอาต่อต่ออย่าหยุดยั้ง
คอมโพเนนต์เลย
หลังไหนวะ
เอาต่อเอาต่อเอาต่อ
เหล็กเนี่ยเหรอเหล็กเนี่ยเหรอ
เออ
ไหนวะ
นี่ไงพี่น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 ี่
บ้านมันหรือเปล่ามันโยกมันบ้านนี้หรือเปล่า
เออเอาต่อเอาต่อมีบันไดเปล่าเจาะบนเจาะบนลงล่าง
อุ้ยเชื่อ
ง่ายกว่าไหม
ทัชเชลก็มี
ประตูสองคูณสองเลยพี่เอาเลยเหรอ
ทัชเชลอย่าพี่จะได้
ข้างบนมันข้างบนมันอะไรเหล็กเหรอ
เปิดแม่งตรงนี้ไหม
ไม่ไม่ทัชเชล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 เลยอ่ะผมมีสี่ลูก
อ่าเปิดประตูก็ได้อ่ะประตูก็ได้
กูมีแปดลูก
อย่าโคตรเดี่ยวมีอะไรปะวะเดี่ยวไม่มีเฮียเลยวะ
ไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยเลยจบเลยนะ
เราต้องเอาไงเราต้องถอนเราต้องได้ถอน
อุ้ยกูต้องเป็นคนตาย
ลองบ้าน
อ่าเซอร์ไอแซคนิวตันกล่าวไว้ถ้าแอปเปิลไม่หล่นลงหัวก็คงไม่มีแรงโน้มถ่วง
เก็บ component หมดจากบ้าน
ยังเลย
เก็บเก็บแบบ
เฮ้ยระเบิดของแท้
ไปดูโอ้โหจะเฉียวบ้านลุงสมแน่เลยเฮีย
ไอ้แซกกันเลย
มึงไปซื้อจากร้านไหนเนี่ย
ไป
หิวของ โอ้ เนี่ย
ไอ้เหี้ยเป็นไงล่ะ
กูนึกแล้ว
อยู่หน้าเลยเอ้าหมดแล้วป่ะน่ะ
เฉย
หมดแล้ว
สวยเลย
เขาก็สวยอ่ะ
ด้วยความหิวโหยนะครับผมกระโดดเข้าไปก็จุกอกกันเลยไปสิครับหลังจากนั้นผมก็ไปฟาร์มซันเฟอร์แล้วก็เจอบ้านที่น่า raid ต่อนะครับผมแล้วก็เลยจะเลือกจะ raid หลังนี้กันต่อ
ประตูเนี้ยประตูเนี้ย ไอ้เหี้ยบอก
นั่นไงห้อง
ระหว่างที่เรากำลัง raid บ้านหลังนี้อยู่ก็ได้มีคนมาจะเคาน์เตอร์ครับทำทีท่าจะเคาน์เตอร์แต่ก็ไม่เข้านะครับผมพวกเราก็เลยไปเดินยิงหน่อย
มันหนียาวเหรอ
อันโนอันโนหน่อยดิไอ้เหี้ยโซดากูขิดไปละไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูโดดไปนี่เกิดแล้ว
ตายหนึ่ง ตัวเต็มตัวเต็มเด็ด
ตรงไหนตรงไหน
ข้างนอกเลย
ช่วงกระแทบตรงไหนโซดา
ดับเบิลยู ยี่สิบสี่
ประตูอะตรงประตูเลย
ตายอีกอาร์ติกตาย
เฮ้ย
เฮ้ย
หลังมาป่ะพี่
แปลกๆไม่ใช่ เอ เค กูนะอันเนี้ย
เอาเพื่อนตายปะน่ะ
ได้ได้ข้างหลังมาพี่
ที่โดน เอ เค ยิงป่ะหรือไง
ใช่ใช่ใช่
อยู่เดียวนะพี่ไม้
เอ เค อยู่ตรงพี่ เอ เค ตาย
บุญเน่บุญเน่ คนในบ้านบุญเน่
ไม่ได้ เอ เค จุดเต็ม
ฮัลโหลลงมาบูทกูหน่อยใครอยู่ในบ้านนะ
พี่กลับบ้านเลย
ของซันวิ่งเข้าไปเลย
เราเราระวังตัวใส่ชุดทะเล
เข้าไปเข้าไปเข้าไปรู้ศพชีโต๊ดเข้าไปรู้ศพชีโต๊ดก่อน
ไปไปไปด่วนเลยไปด่วนเลย
เข้าไปรู้เลย
เข้าไปเข้าไปเข้าไปขึ้นไปเจอเลยเก็บมาเก็บไปหมดเลยด่วนเลย
เอเคเยอะเอเคเยอะเอเคมาเยอะ
กูถอยไป
ถอยเลยกันที่เหลือถอยเลย คนเก็บเก็บของกลับเลย
เอาย่านี่ยาหมดวะ
ข้างกำแพงเหรอ
ใช่พี่ข้างกำแพงเลย
กินแล้ว
กำแพงที่เรา
กำแพงเจาะ
ไอ้ยังไงเหี้ยอยู่นี่
โอ้ game ห่วยสัตว์ ตาย
แม่งหมด
ตายตายชุดขาวตาย
มีเยอะนะสามตัวสี่ตัวเลยตรงนั้นอ่ะ
ต้องอันมาตายตายอีกหนึ่ง
พี่มาร์ค
ชุดเต็มตายสองแล้วเหลือตัวเดียวมาหน่อย ศพไปคิมไอ้เหี้ยน่าจะมีคน
เอ้ยมาแล้วผมหายไปส่วนหนึ่งว่ะ
ไม่ปืนอยู่ในศพตัวเปล่าอ่ะพี่ถ้ายังอยู่ก็คืออยู่ถ้าไม่อยู่คือไปแล้ว
เฮ้ยโอ้โหโดนลูดไอ้เหี้ยเออรอบบ้าน
อยู่ไหน
ข้างข้างข้างซ้ายข้างซ้าย
มีแล้วชุดแดงอ่ะ
เอ้ยไอชุดแดงวิ่งอยู่อยู่นะวิ่งแดงอยู่อยู่ขอบกำแพงอ่ะยิงดิฮัลโหลใครอ่ะ ไอ้คิม
เนี่ยอยู่หลังหลังบิ้ว
ไต่เข้าหัวไม่ตายที่อะไรอ่ะ
ตายหนึ่งตาย
ชุดแดงตายเหรอ
สองเออโอ้ยเหี้ยเอเคอยู่บนนู่น กำแพงหินนะ
เห็นแล้วพี่
พี่ซามีตัวเปล่าถือซามานะพี่ ตรงกำแพงฝั่งซ้ายอ่ะ ตัวดำถือซาเข้าไปในกำแพงบ้านแล้วพี่
อยู่กำแพงหินนะกำแพงหินนะกำแพงหินนะตาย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 
สวยสวยเฮ้ยตัวเปล่าวิ่งไปเก็บของ
ตายเฮ้ยในบ้านในบ้านในบ้าน
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอ้ เอ เค มันก็จะพัง
ตายตายสองในบ้าน
วิ่งหลังมาพี่มาร์คสามตัวคิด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 พี่มาร์คคิด
ใช่วะบ้านผ้าเราอยู่ตรงไหนเนี่ยไอ้ต๊อด
ผมเนี่ย
อ๋อ
ได้ เอ เค แล้ว
ว่ายมันวิ่งมาจากทางนั้นไอ้เหี้ย
ใช่ไงบ้านมันอยู่ข้างเราเลยเนี่ย
ตายตายในบ้านตายหมด
จังหวะนี้คือนัวกันมากครับผมไม่รู้ตี้ใครต่อตี้ใครมายิงเราไม่หยุดพัก แต่เราก็ได้ปืนกลับมาแล้วก็ได้ เอ เค เพิ่มนะครับผมก็ถือว่าคุ้มกันไปเลย หลังจากนั้นเราก็ออกไปขุดแร่กันต่อครับผมแล้วก็เพื่อนก็โดนลูดแร่ไปนะครับที่หน้าบ้านตัวเองแล้วผมก็วิ่งกลับมาทันพอดี ก็เลยเห็นว่าเอ้ยมันมาสองตัว เอาหน่อยละกัน
นี่ของนี่ของนี่นะข้างหลังข้างหลัง
มันไม่ไปนะ
ไหนวะฝั่งไหนวะวิ่งมาข้างหลัง
เนี่ยฝั่งรถไฟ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 
มึงได้
รถไฟเลยรถไฟรถไฟ
ไม่ดี
รถไฟใต้ดินอ่ะ
ถ้าใช้วิ่งอยู่น่ะสามร้อยยี่สิบ
ตายหนึ่ง
หลบไว้หลบไว้ก่อนหลบไว้
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งเหลือตัวเดียว
อยู่หลังมันพี่นึงเอา
เหลือหมดเหลือ
ไกลจัด
เลือดหมดเลือดหมดแล้วจะตายจะตายมันหลังอยู่หลังโล่ไม้กูแตก
พี่เราไม่มี
ยังยังยังกูยังไม่แตกกูยังอยู่
รอมันให้รอมันให้มันอยู่ข้างหลังมาแล้ว
เอาหน่อยดิคิมเอาหน่อยดิโชว์
เดี๋ยวเดี๋ยวไททันหกสิบเมตร
ไอ้เหี้ยมันตั้งโล่เก็บศพเพื่อนแน่เลย
โอ้ยเหี้ยโคตรแม่ง
ไม่แม่นไม่แม่นไม่แม่น
ตายปะวะสามเมตรอะ
ตายไหมตา
นั่นแหละ
กูเหี้ย
ร้านชุบหน่อย
มาเก็บของมาเก็บของ
ดูไททันหกสิบเมตรกูเหี้ย
มันไม่มีความแม่นเลยอย่าไปคิดว่ามันแม่น
เอ้า
อะไรวะ
What the hell bro
อะไรวะ
ไม่ไม่หมายหมายถึงแบบรีเซิร์ฟเหมือนรีเครื่องเซิร์ฟเวอร์อะไรพวกนั้น
ไม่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 ตอนเช้าตอนเช้า
เฮ้ยตาย
อุ้ย
เฮีย
เอ้า
สุดยอด
มันขึ้นมาเหรอ
เออกูยิงไว้ก่อนดีกว่า
โอ้ bro
เฮ้ยมีคนวิ่งมาอีก
ไอ้เซน
เรียบหายวับไปกับตาเลยยาพี่มาร์ค
ไอ้เฮียใครอะเฮ้ยไม่ใช่ไอ้เฮียเพื่อนปะ
สามร้อยสามสิบสามร้อยสามสิบมีคน
ยาหายวับไปกับตาเลยเมื่อกี้
เก็บแร่ก่อน
บ้านนี้เลยพี่มาร์คบ้านมาร์คเลยพี่
ไม่เห็นนะเรียบร้อยเรียบร้อยไหมเรียบร้อยมายังอยู่ยังอยู่มันเอา เอ เค ว่ะพี่มาร์คเราต้องอ๋อเออบ้าน ไอ ยี่สิบสามไงไปอีเซนอะ
ได้เลย
อาจจะไฟ
เอ้ยน้ำยาขุดแร่ไม่หมดเลยด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไป
แล้วมีคนยิงเข้ามาพี่
ไหน
ไม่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 อย่าเปิดประตูนะ
มึงก็ออกทางอื่นดิทางนี้
เมื่อกี้กระสุนมันโดนผมเป๊กเป๊กเป๊กไม่ใช่เหรอ
อยู่ไหนวะ
ยิง
อยู่วอวอวอไม้อันนี้สองเห็นไหม
อันซ้ายใช่ไหม
ใช่อันซ้ายอันซ้าย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมแบบโคตรไกลให้
นี่นี่นี่โลไม้เนี่ย
ตายพี่
มีอีกมีอีกมี
ตาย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 
สองตัวสามตัว
ผมล้ม
มีข้างหลังเต็มเลยข้างหลังเต็มเลย
ข้างหลังเต็มเลย
หันมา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 
กูเห็นละว่าแล้วใครยิงกูไอ้เหี้ย
ได้เวลามัน
Can you help
กูเข้าหลังได้กูเข้าหลังได้
เฮ้ยโดนหัว
ชุบได้นะคน
ไปก่อนดันมาก่อน เฮ้ยใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบดันไม่ต้องรีบดันขนาดนั้น
เฮ้ยมันดันมาแล้วนะเรามันดันมาแล้ว
ตายอีกตายอีกหนึ่ง
มาเลยผมมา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 
หมดยังหมดยังเดี๋ยวตรง
หน้าผักกาดตัวหนึ่งอยู่ตรงผักกาดตัวหนึ่ง
ผักกาดผักกาดอยู่ไหนวะผักกาดผักกาดอยู่อย่างไกลเลยไอ้คิม
ใช่แต่ว่าผม
เต็มตรงนี้ตายหมดยัง
ปืนผมหาย
ตายตัวหนึ่งแล้วพี่ น่าจะเหลือข้างบนอ่ะ
ไปดิไปดิ
กูหาอยู่
อุ้ยนี่ไงสายมือพี่เนินเขาล่างมาละชิดโต
เห็นละ
ตายตายตาย กูเบิ้ลหัวไม่ตายหรอวะ
กูกูก็ยิงหัวตายเลย
นี่เซน
ยังโผล่มาจากไหนเยอะแยะไว้
พยายามรูดปืน
อ๋อรถไฟพี่ผมว่าใช่ว่ะ
เออรถไฟมันยิงยิงตามตูดกูอยู่เลยเมื่อกี้นะ
มีอีกมีอีก ตายอีกตายก็เหี้ยแล้วล่างเนินล่างเนินล่างเนินหน้ากูหน้ากู
เราวิ่งไป
ตาย เอเคเขาวะอ๋อ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเก็บศพผมนะเดี๋ยวผมไปเก็บ
ได้ได้ผมพี่เอายามาด้วยผมขอหยิบยาพี่ไปนะ
เก็บศพนี้นะ
ตามนั้นพี่ตายปะ
ตายตายตาย
เฮ้ยปิดประตูเหี้ย
เอ้ยมันตัวเปล่าเหรอมา
เหี้ย
เฮ้ย
ลงรถไฟไป
เฮ้ยมันจะเอาของในรถไฟพี่ผมลืมไปตัวนึงข้างใน
เอา
มีศพอยู่ล่างอยู่แต่ไม่มีปืนนะ
ตาย ตาย
เฮ้ยข้างบนเขาวิ่งอยู่นะ
เออกระเป๋าปะกระเป๋ามั้ง
ตายสองนะข้างล่าง
ลงไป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 ลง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 ครบครบรถไฟข้างบนคนนึง
มาเป็นตรงไหนใช่ไหม
เนี่ยนี่ไงให้แม่กับชุดเต็มหัวหมา
เซนมันจะมาเอาของเดี๋ยวชุดเต็มมันรูดไปหมดแล้วดิ ผมยิงมันตายแต่ผมไม่ได้เก็บของมันนะ
หลังจากจบศึกตรงนี้ผมก็ไปนอนกันนะครับผมแล้วก็ตื่นมาเช้าอีกวันหนึ่งก็เรียบร้อยตาม step ครับบ้านแตกโดนคนจีนมา raid ครับผมก็สำหรับไว้นี้ก็น่าจะจบเพียงแค่นี้ครับเจอกันใหม่ไว้หน้าครับผม see you next clip ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ